สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง เค เอส แทรกเตอร์หนองกีบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ วันนี้หนูมานะคะ ลูกค้ามาชมรถอะไรคะ
L เอ้ย B สอง
ค่ะบี สองสี่
สองสี่ศูนย์ค่ะ
ค่ะ B นะคะ บี สองสี่สี่ศูนย์นะคะ เป็นรถคูโบต้าคันเล็กสำหรับเข้าร่องอ้อยนะคะ รถคันนี้นะคะ ได้อะไรบ้างคะ
ล้อหน้าหลังใหม่เอ้ย
ค่ะ ยางนะคะ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ พร้อมอะไรคะ
เอ้ย
พร้อมโครงกันใบอ้อยตัวนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรคะ
แล้วก็
โรตารี่นะคะ มีโรตารี่พร้อมนะคะ กับราคาเท่าไหร่คะ สอง
สอง
สองแสน
สองแสนสามสามหมื่นค่ะ
ค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
หมื่นเก้าพันบาท
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ได้โรตารี่นะคะ
จัง
โครงกันใบอ้อย แล้วก็ยางหน้าใหม่นะคะ
ลืมบอกราคา เอ้ย
อ่า ราคานะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่ไหนคะ
ลืม ศูนย์แปดเก้าสองแปดสามสองเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หกเจ็ดห้าห้าค่ะ
ค่ะสามารถโทรติดต่อได้สองเบอร์นะคะ ที่นะ ที่น้องบอกไปเลยค่ะ คืออะไรคะ ศูนย์แปดเก้า สองแปดสาม สองเก้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หกเจ็ดห้าห้า
ศูนย์หก นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หกเจ็ดห้าห้า นะคะ รถวันนี้เป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรถเดิมพร้อมเข้างานเข้าร่องอ้อยนะคะ
ใช่
ได้ได้โรตารี่ใหม่นาซ่านะคะ ของดีมีคุณภาพพร้อมกับโครงกันใบอ้อยนะคะ รถเดิมๆนะคะชั่วโมง
จังหวัด
ชั่วโมงอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะคะ
ลืมบอกจังหวัดเลย
อ่า เราอยู่ที่จังหวัดอำเภออะไรคะ จังหวัดอะไรคะ ร้านเรา
จังหวัดอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์จ้า สามารถเดินมา อ่า เดินทางมานะคะ เดินทางมาดูรถเองได้ มาลองขับขี่ได้นะจ๊ะ พร้อมทั้งนะคะ อ่า รถนะคะ เรามีให้ดูทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าของ บี สองสองสี่ศูนย์
ใช่ค่ะ
นะคะ รถรุ่นต่างๆ เรามีให้ดูหมดนะคะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่า หรือว่าลูกค้าจะเดินทางเข้ามาดูรถเองได้นะคะ ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทวนราคาลูกค้า ทวนลูกค้าหน่อยเร็ว ราคาเท่าไหร่นะคะ
สองแสนพันหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท สำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ